สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่ตามและก็น้องดีน่าอีกแล้วนะคะ วันนี้หนูน้อยสามจุกนะคะ หนูน้อยสามจุกนะคะ มีคุณน้าคุณอาบอกว่าให้ลองมัดผมจุกน้องดีน่านะคะน่ารักดี <laughs> วันนี้นะคะแม่ตามก็จะมาตอบคอมเมนต์นะคะ ตอบคำถามนะคะ มีคอมเมนต์แล้วก็ คุณผู้ชมหลายๆคนถามมานะคะ ในคอมเมนต์ที่เราไปเยี่ยมคุณย่ากันนะคะ ถามมาว่าทำไม ไม่เอาคุณย่า มาดูแลที่บ้านมาเลี้ยงที่บ้านเหมือนกับที่เมืองไทยเราเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> คือก็ต้องย้อนความก่อนนะคะว่าตอนก่อนหน้านี้คุณปู่เมื่อก่อนคุณย่าก็จะอยู่กับคุณปู่นะคะ แล้วก็ คุณปู่เสียไปเมื่อตอนปี 2018 ค่ะ 2 ปีที่แล้วเนาะ พอคุณปู่เสียคุณย่าก็อยู่คนเดียวนะ พออยู่คนเดียวแล้วก็มีลูกคุณย่ามีลูก3คนนะคะ มีคุณป้าซูป้าคิมแล้วก็มีพ่อมาร์กนะคะ แล้วก็ลูกๆคนอื่นก็ชวนคุณย่าไปอยู่ด้วย ตอนนั้นคุณย่ายังเดินได้อะไรปกตินะคะ พอชวนยังไงคุณย่าก็ไม่ยอมไปอยู่กับใครค่ะ เห็นคุณย่าแบบนั้นน่ะ เห็นคุณย่าแบบ อ่อนโยนดูเหมือนอ่อนแอนะคะ แต่จิตใจข้างในของคุณย่านี่เป็นผู้หญิงที่ จิตใจแข็งแกร่งแล้วก็จิตใจแบบเข้มแข็งมากเลยค่ะ ทุกคน นะคะ คุณย่าไม่ยอมอยู่กับใครเลยค่ะ คุณย่าบอกจะอยู่เองจะอยู่คนเดียวไม่อยากให้ลูกหลานต้องมาเดือดร้อนมาลำบากมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทุกคนก็พยายามที่จะ เกลี้ยกล่อมนะคะ เกลี้ยกล่อมให้คุณย่าเนี่ยมาอยู่ด้วย แต่ก็ไม่ยอมค่ะ ไม่ยอมดื้อมากๆเลยนะคะ จนมาถึงช่วงล็อกดาวน์นะคะ ล็อกดาวน์ตอนปีที่แล้วเนาะ แล้วทีนี้คุณย่าก็ล้ม พอล้มเสร็จแล้วก็เดินไม่ได้ค่ะทีเนี้ย เพราะย่าก็ล้มมาบ่อยแล้วค่ะ จนถึง ครั้งสุดท้ายเนี่ยเดินไม่ได้ แล้วทีนี้พี่สาวคนโตนะคะ เขาก็เกษียณแล้วเนาะ แล้วเขาก็ พยายามค่ะ จะทำทุกวิถีทางที่จะเอาคุณย่าไปอยู่ด้วยนะคะ ก็เกลี้ยกล่อมทุกอย่างทุกทางนะคะ แต่คุณย่าก็ไม่ยอมค่ะ ไม่ยอมค่ะ ดื้อมากๆเลยค่ะ ไม่ยอมไปอยู่กับใคร แกบอกว่า แกอยากไปอยู่ที่แคร์โฮมอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้พวกเราไปเยี่ยมเอาเงี้ย เรา ก็ขัดแกไม่ได้นะคะ เพราะว่าดื้อมากๆเลยค่ะ มันก็เป็นเหมือนวัฒนธรรมเขานะคะ คุณย่าบอกว่าเขาเสียภาษีมาแล้วทั้งชีวิตนะคะ แล้วก็เขาก็พร้อมที่จะบั้นปลายชีวิต ก็ไม่คิดที่จะอยู่กับลูกหลาน ไม่คิดที่จะให้ลูกหลานดูแลนะ แค่ มันสวนทางกันนะคะกับบ้านเราเนาะไม่เหมือนบ้านเรานะถ้าบ้านเราก็อยู่ด้วยกันแล้วก็ดูแลกันเนี่ยค่ะ มันคนละแบบเลย แต่ว่าแก่ตัวไปเราก็อยาก <laughs> ตามก็อยากอยู่บ้านเราเนาะไม่ได้อยากอยู่แบบที่นี่ค่ะไม่ได้อยากอยู่แบบคนแก่ที่นี่เนาะ แต่ก็ยังโชคดีค่ะเพราะว่าลูกหลานก็ไปเยี่ยมบ่อยๆไปเยี่ยมทุกสัปดาห์ค่ะไปเยี่ยมอาทิตย์ละหลายครั้งนะคะ โอเคค่ะ โอ้โหอะไรเนี่ยทั้งคุณพ่อคุณลูกเอาค่ะโอเคคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หนูน้อยจะกัด ถุงเท้าเหรอคะ เอาค่ะสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ